โอเค ประมาณนี้ นี่คอมที่ถ่ายให้ นี่ ก็เช้าไอ้เหี้ย ผมจะเอาอันนี้เสียไหมผมเปิดพัดลมกับสวิตช์อยู่เหี้ยแม่งระเบิดเลย ไอ้ตรงนี้ดำข้างในก็ดำ ไอ้ตัวที่เสียบข้างในปลั๊กนี้ดำโหชิบหายระเบิดด้วย นี่ พอมันระเบิดเสร็จ นี่ เบเกอร์แม่ง เป็นอะไรไม่รู้ ไอ้ตัวเนี้ย แม่งดันลงเลยดันเองดันลงมาเองเลยอะ พอในนั้นมันระเบิดอะ ตัวเนี้ย ดันลงมาเอง มันเด้งลงมาเลยอะทุกคน เดี๋ยว เทคนิคหรือว่าการทำ YouTube เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้นะ กับ Creator 102 นะ Creator 102 มาเร็วๆนี้แน่นอนโหหวังเชียว นี่บ้านผมประมาณนี้ หลังบ้านรกที่เชียว นี่หลังบ้านโคตรรกครับผม ก็ไม่รกหรอกเคลียร์ไปเกือบหมดแล้ว ตรงเนี้ย ขยะมันเยอะกว่านี้อีกแต่เคลียร์ไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็เกือบหมด นะ เดี๋ยวพาไปดูในบ้าน โหโคตรสว่างครับผม เมื่อกี้ก็ ไลฟ์สดกันเสร็จแล้วนะ อะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่นคอมต่อ มันจะไปเล่นคอมเดี๋ยวพาไปดูในบ้าน นี่ในบ้าน นี่ห้องครัว ห้องครัวก็ไม่มีแล้วมั้ง มีตู้เย็นเฮีย ขวดน้ำไม่หาเลย ในบ้านมันก็ประมาณนี้นี่ห้องนอนพ่อ อันนี้ปู่กับย่านอนอยู่ นี่ห้องนอนแม่ แม่นอนกับแม่นอนกับผม มีแม่แล้วก็ผมแล้วก็ พี่นอนด้วยอันนี้ห้องป้าผม นี่ตรงนี้ก็ล็อกอยู่ นี่ห้องพี่ชายผม มีตรงนี้ ตรงนี้ ที่ล็อกนะมีอยู่ 2-3 จุด มีอยู่10 จุดนะครับผม ประมาณนี้ โอ้โหดูนี่กล้องก็สว่าง
เอ็กเอานี่ไปเก็บ
อืม
ดันไปก่อนเยอะเข้าไปอีก
อืม
ยกไปเก็บที่
รู้แล้ว นี่วิธีการทำงาน
ทำงานไม่เป็น
นี่หญ้านี่ป่า นี่วิธีการทำงาน เดี๋ยวผมจะมาแชร์ทิ้งให้ทุกคนดู จัดไป เยี่ยม
ไป
โอ้ย
เกี่ยวกับเหรียญนะไปเหรียญเกี่ยวอะไร บอกเหรียญเกี่ยวมาที่วันนี้นะมอเกี่ยว
บรรยากาศข้างนอก ข้างนอกสว่างมาก แดดจ้าเกิน อ๋อทีนี้กล้องมันสั่นนะ